สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกันที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เขาเป็นใคร ใครกันที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรใช่ตัวคุณไหม เทพพฤหัสบดี ศึกษา การทบทวนทำความเข้าใจชีวิตศึกษาเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม คิดพิจารณา ใช้สติปัญญาหาเหตุผล มีอุปสรรคปัญหาก็แก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญานิ่งคิดนะคะ เรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวคุณเอง ทำความเข้าใจชีวิตสมถะเรียบง่าย ด้วย พรหมวิหารธรรม ที่มีอยู่ในตัวคุณจะนำพาคุณไปประสบผลสำเร็จนะคะ กวางทองความสำเร็จสมหวังที่คุณคิดคุณปรารถนา ทบทวนเรียนรู้ พระแม่ปราวตีความอบอุ่น ถ้าเป็นผู้ชายก็มีนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงก็มีคนเมตตาช่วยเหลือสนับสนุน คุณมีจิตใจที่อบอ้อมอารีมีเมตตานะคะ ผู้ให้ผู้ช่วยเหลือด้วยความอบอุ่น ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขความอบอุ่น ลูกคุณคิดคุณจะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ผู้คน พระพาย คุณต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจดูจะวิตกกังวล พระพรหมฤาษี ถึงคุณมีอุปสรรคปัญหา นะวุ่นวายใจ แต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ ถึงจะขรุขระบ้างก็ได้รับการช่วยเหลือ ให้คุณประสบผลสำเร็จสมหวังที่คุณคิด คุณต้องการ รู้ไหมตัวคุณเอง คุณมีความอดทนที่จะประสบผลสำเร็จเพียงแต่ยังมีปัญหาให้คุณแก้ไขเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆ ดูความให้คุณวุ่นวาย พระพาย สถานการณ์เหตุการณ์เข้ามา แบบตลอดเวลาด้วยแปรปรวนตามสภาวะเหตุการณ์ ไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วจิตใจคุณก็วุ่นวายวิตกกังวล ต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ แต่ทบทวนด้วยความนิ่งคิดพิจารณาด้วยตัวคุณเองนะไม่ว่าอะไรจะเข้ามานะคะด้วยความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นนิ่งคิดพิจารณาแล้วคุณก็จะพบ ความสำเร็จสมหวัง ที่คุณคิด หรือการเดินทางไกลการศึกษาเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเรื่องงานชีวิตความรักชีวิตคุณ จะได้รับการช่วยเหลือ ถึงจะขรุขระบ้างก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี มีความสุข ความสุขมีนะคะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือไม่ว่าคุณคิดคุณจะทำอะไร มาดูสถานการณ์ความรักคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร ความรักของคุณ พระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี เทพอาทิตย์ แสงสว่าง ความสุขความสมหวัง เทพพฤหัสบดี สถานการณ์ความรักคุณ เนี่ยชีวิตความรักคุณเคลื่อนไหวไปในทางที่ดีความสุขความสมหวังหรือคุณทบทวนคิดตึกตองใคร่ควรว่าคุณถ้าจะมีความรักคนรัก ความรักคุณต้องใช้เหตุผล เหตุและผลความเหมาะสม คนที่จะมาเป็นคู่ของคุณเขาต้องยอมรับ สนับสนุนโอนอ่อนผ่อนตามกับคุณหรือยอมรับที่คุณเป็นคุณทำ ยอมรับในตัวคุณที่คุณคิดคุณทำเนี่ยค่ะ แล้วคุณ ใช้เหตุผลความเหมาะสมถ้าจะมีคนรัก หรือคนรักที่เหมาะสมต้องเป็น ต่างชาติต่างศาสนา หรือไม่คุณก็เป็นโสด ชอบชีวิตโสดหรือมีคู่คู่ต้องยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำได้อดทนกับคุณได้ คุณต้องการความเนี่ยค่ะครอบครัวที่อบอุ่นที่ช่วยเหลือกันช่วยกันสร้างครอบครัว การงานการประสบผลสำเร็จในชีวิตมาก่อนความรัก ความรักคุณก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยโรแมนติก การแสดงความรักให้ข้าวของสิ่งของความสุข ความสะดวกสบายมากกว่าความรู้สึกทางใจ ความรักคุณในตอนนี้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่คุณค่ะคิดทบทวน ต้องใช้เหตุผลความรัก มีกฎเกณฑ์ เงื่อนไขมากมาย ใครกัน ที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เขาเป็นใครเรามาดูสถานการณ์ชีวิตเขาตอนนี้เป็นอย่างไรคนที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เทพธิดาพระจันทร์ เป็นคนจิตใจดี จิตใจสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ ห่วงใยคนอื่นคนรอบข้างเพื่อนนะคะเพื่อนคนรอบข้างเป็นคนจิตใจดี กุมารทองดูชีวิตเขาก็มีความสุขในการใช้ชีวิตสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส น่ารัก พระแม่นางกวัก มีโชคมีลาภความอุดมสมบูรณ์การประสบผลสำเร็จ พระทักษะ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ดูชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเฉลิมฉลองเขาจะได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่เขาทำอยู่ดูเขาก็จะมีความสุขกาย สุขใจ ชื่อเสียงขจรกระจายเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์นะชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสุขความประสบผลสำเร็จ ในชีวิต พระแม่นางกวักมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขึ้นความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะมีโชคมีลาภถึงมีอุปสรรคปัญหาด้วยสติปัญญาความสามารถของเขา ด้วยความรอบคอบก้าวข้ามอุปสรรคไปได้คิด ตึกตองใครควรที่ดี ชีวิตเขาก็ไปในทางที่ดี พระแม่นางกวักความรักเขา เรามาดูก่อนว่า ใครกันที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณเขาเป็นใคร คุณรู้จักเขาไหมเขาเป็นใคร แท้งหลุดลอยคุณกับเขารู้จักกัน หลุดลอยไกลห่างจากกัน แต่ก็ยังเหมือน หาทางออกด้วยกันได้ เหมือนมีหวัง ยังมีหวังที่จะ เหมือนมีอุปสรรคต้องไกลต้องห่างต้องจากต้องหลุดลอยจากกันไป แต่ก็ยังมีหวังว่าจะมีทางออกเข้าใจกันได้หาทางออกได้ช่วยกันหาทางออก กับอุปสรรคปัญหานี้ ถึงไกลห่างจากแต่ก็ยังมีใจให้กัน ช่วยเหลือกันได้ มีหวัง ในความรักนี้ คู่บุญคุณกับเขาเป็นคู่กัน เขาเหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมคู่ที่ดี ชอบเหมือนกันทำบุญ ด้วยกันเป็นคู่กันรักกัน เข้าใจกัน คุณกับเขาเป็นคู่กัน ไม่ไว้ใจหรือบางคนบางท่านนะคะ คอยติดตามหึงหวงห่วงคุณ เป็นคู่ของคุณ เป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นสามีภรรยา คอยห่วงคุณ แล้วเขาเหงาใจเพราะคิดถึงคุณ ไกลกันห่างกัน แล้วเขาก็ติดตามชีวิตคุณ หวงห่วง ทั้งหึงหวงห่วงด้วย แล้วเขาก็เหงาใจ เพราะคิดถึงคุณ ติดตามชีวิตคุณ ยับยั้งชั่งใจ บางคนบางท่านก็ยังนิ่งรัก รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมก่อนที่จะพูดจะคุย ยังรอดูสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ ยังต้องยับยั้งชั่งใจ ไม่รีบร้อน รอดูเหตุการณ์ แต่ก็ได้แต่คิดถึงคุณ แล้วเหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เหมือนรักเพิ่งคบ หรือรอให้เหมาะสมก่อนที่จะพูดจะคุย ความทรงจำ คุณกับเขา เขาไม่ลืมคุณ เขาจำคุณได้ในสิ่งที่ดีๆ คิดถึงคุณ แล้วเหงาใจเพราะคิดถึงคุณ คุณกับเขาต้องไกลต้องห่างกัน หรือมีอุปสรรคปัญหานะคะ ต้องไกลต้องห่าง แล้วเขายังไม่ลืมคุณ คิดถึงคุณ ไม่ว่าจะทำอะไรก็นะคะ นั่งคิดถึงคุณ คิดถึงอดีต เอารูปคุณมาดู เอาเหตุการณ์ในอดีตมาคิด คิดถึงคุณอยู่ในความทรงจำของเขา คุณที่ต้องไกลต้องห่างต้องจาก รอ การรอคอย แล้วเขาก็เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ ไม่คนหนึ่งจริงจัง คนหนึ่งไม่มั่นคง แล้วก็ต้องรอสถานการณ์ต้องรอ รอคอย รอกันและกัน แล้วเขาก็เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ ความรักเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร คนที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณพระเพิง วุ่นวายใจมาก ทุกข์วุ่นวาย วิตกกังวล หึงหวง ทั้งห่วง จบ พญายมราช เจ็บปวด ทุกข์ ผิดหวัง เสียใจ หรือจบต้องไกลต้องห่าง เริ่มต้นใหม่ พระพรหมฤาษี ความรักเขา เขาเคยเจ็บปวดกับความรักมาก่อน รักเขาต้องการคู่ครองคนรักที่มีความคิดทัศนคติที่พูดคุยเข้าใจกันได้ มีความเป็นผู้ใหญ่ อบอุ่นจริงใจ แต่ใช้เวลาความรักเขาต้องใช้เวลา ถึงรอคอยเขาเคยผิดหวังหรือความรักเนี่ยต้องจบ หรือคุณต้องจบจากคนที่ไกลห่างเขาห่างไกลจากคุณหรือเขาเจ็บปวดกับความรักในตอนนี้ ความรักที่พลัดพรากจากกันทำร้ายจิตใจ ทำให้ทุกข์เศร้าเสียใจ ความรักเขารู้สึกจะเศร้าๆวิตกกังวลมีอุปสรรคปัญหาใช้เวลา แล้วเขาก็เหงาใจเพราะคิดถึงคุณว่าคุณไกลกันห่างกันความเจ็บปวดอยากเริ่มต้นใหม่ ใครกันเหงาใจเพราะคิดถึงคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มาดูความรู้สึกเขาจะทำอย่างไรกับความรักนี้ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ พระเทวฤาษี นี่ก็เจ็บปวดกับความรักรักไม่เข้าใจกัน ไกลห่าง รักที่ต้องใช้เวลา แล้วเขาจะประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานการเงินแต่ความรัก ยังไม่สมหวังยังไม่เข้าใจกันไกลกันห่างกัน ความอึดอัดทุกข์ความไม่เที่ยงค่ะ ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนพระนางสุพรรณมัจฉาเขาเหงาใจเพราะคิดถึงคุณอยากอยู่ใกล้คุณคิดถึง พระราหูแต่ก็ยังอยู่ในอุปสรรคปัญหามืดมิดหาทางออกยังไม่ได้ตอนนี้ยังเหมือน ไม่มีแสงสว่างมืดดับ พระวิษณุกรรมสร้างครอบครัวสร้างบ้านครอบครัวที่อบอุ่น ใต้สำรับนางสีดาก็คิดถึงยังไม่สมหวังรอคอยต้องผ่านอุปสรรคก่อนยังมีอุปสรรคต้องแก้ไข ยังไม่สมหวังความรักที่คาดเดาได้ยากยังมีอุปสรรคต้องแก้ไข ตัวเขาเองก็ทุกข์อึดอัดกับความรัก คุยกันไม่เข้าใจแต่เขารักคุณคิดถึงคุณเพราะว่าคุณ หรือเป็นเพื่อนกัน รู้จักกันในหน้าที่การงานทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนกัน เป็นคนรักนะเขารักเขาห่วงเป็นคู่ แต่ก็ยังไม่สมหวังยังไม่เข้าใจกัน เขาคิดถึงคุณอยากอยู่ใกล้คุณ สร้างครอบครัวไปด้วยกัน จะมีพระราหูไพ่ราหูขึ้นมาความมืดมิดความวิตกกังวล ยังต้องหาทางออก พลังงานตัวเขาที่คิดต้องแก้ไข ใครกันเหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เขาเป็นใคร พระแม่อุมา พระศิวะ เขา เทพพระอาทิตย์ แสงสว่าง พระพายนะเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้วุ่นวายแต่เขาเป็นคนกล้าแก่งกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสสวยงามความสำเร็จสมหวังรออยู่ แต่เขาณตอนนี้ชีวิตเขาดูเขาไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิดที่ต้องการแต่เขามีพลังอำนาจอยู่ในตัวเขาเองแต่ไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ ชีวิต ไม่มีเหตุผลในชีวิตเขาในตอนนี้ เข้ามาในชีวิตเขาแต่เขาก็พบกับแสงสว่างความสุขการสดใสสวยงามเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ใครกันที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับคุณคุณกับเขาจะสมหวังไหมเขาจะทำอย่างไรกับคุณอีก คนที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ พระอินทร์ จะสำเร็จสมหวังต้องเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันอุปสรรค เทพพระศุกร์ความสุข ความสมหวัง เทพพระอังคาร พญาสุครีพ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ พระขันธกุมาร เทพพุทธ ใครกันเหงาใจเพราะคิดถึงคุณในสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาตัวเขาเองอ่ะตอนนี้ยังต้องเผชิญการต่อสู้เอาชนะอุปสรรคเพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จและเขาเหงาใจเพื่อคิดถึงคุณคุณมีเสน่ห์เขาว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวยเขาตกหลุมรักคุณ แต่เขาว่าคุณอ่านเดาใจได้ยากหรือเป็นคนที่ เหมือน ช่างพูดช่างเจรจา ขยัน ความรักก็มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบนะคะพูดคุยหลงไหลในเสน่ห์คำพูดของคุณคนหลงไหล แล้วเขา เทพพระพุทธ ก็ยังต้องคิดมีโครงการความคิดวางแผนยังสับสนลังเลว่าจะทำอย่างไรแต่เขารักคุณว่าคุณเป็นรักแรกพบคนในฝันเขารักคุณ หรือไม่บางคนบางท่านก็เป็นคนในฝันรักแบบกระทันหัน แล้วเขาก็ยังมีโครงการความคิดเพราะสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเขาจะทำอย่างไรก็ยัง พระเทพพระพุทธก็ยังต้องคิดรอเวลา นี่ก็ต้องต่อสู้ตัวเขาเองเหน็ดเหนื่อยก่อนถึงจะสำเร็จสมหวัง พระอินทร์ เป็นคู่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เผชิญเอาชนะใจคุณ คิดถึงคุณแต่ก็ยังมีต้องนี่ค่ะเทพพระอังคารต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรค เพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จสมหวังแล้วเขาก็เหงาใจเพราะคิดถึงคุณต้องไกลต้องห่างหรือต้องมีอุปสรรคต้องแก้ไขก่อน แต่ก็รอเวลาเขามีโครงการมีความคิดวางแผนชีวิตแล้วเขาเหมือนเขากำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในระยะอันใกล้นี้แต่ตอนนี้เขาก็ได้แต่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณต้องไกลต้องห่าง ความรู้สึกเขา เป็นอย่างไรเขาจะทำอย่างไรคนที่เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ รู้สึกอย่างไรกับคุณคิดอย่างไรกับคุณอีกค่ะเขาจะทำอย่างไรฟ้าหลังฝนเขาว่าในตอนนี้มีอุปสรรคปัญหา เมื่อผ่านพ้นอุปสรรคแล้วชีวิตจะสดใสสวยงามเหมือนฟ้าหลังฝน ผ่านพ้นอุปสรรคช่วงเวลาตอนนี้ยังมีอุปสรรคต้องไกลต้องห่างต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาก่อน เบิกบานคุณอยู่ในหัวใจเขาเขาเนี่ยค่ะคิดถึงคุณมีความสุขมีคุณอยู่ในหัวใจ ปอกลอกแต่เขาก็ยังวิตกกังวล ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการที่หวัง ยังวุ่นวาย ยังต้องแก้ไข เหมือนหลังฟ้าหลังฝนชีวิตจะสดใสสวยงามต้องมีอุปสรรคก่อน วิวาพาฝันการแต่งงานเขาว่าคุณเป็นคู่ของเขา มีดีจึงไม่ง้อใคร แต่เขาว่าคุณเป็นคนสวยคนหล่อมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบนะมีดี ดูดีดูเด่นและไม่ง้อใคร เติมเต็ม เขาอยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณมาคอยดูแลห่วงใยเขา มีความสุข คุณมาเติมเต็มชีวิตเขา นะต้องการมีคุณ แต่เขาก็หวังเลยค่ะ เมื่อผ่านอุปสรรคแล้วจะสดใสสวยงาม จะสมหวัง มีคุณมาเติมเต็มหัวใจเขา เขาคิดถึงคุณ ตอนนี้พัง การพัง หัวใจเจ็บปวด ยังมีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข แต่คุณก็อยู่ในใจเขา เบิกบาน ปิดกั้น หัวใจเขาไม่มีใคร มีคุณ เขาปิดกั้น เขาไม่สนใจใคร เขาเหงาใจ คิดถึงคุณ ความทรงจำนะคะ คุณอยู่ในหัวใจเขา เขาไม่ลืมคุณ คิดถึงคุณ แล้วเขาต้องการแต่งงาน หรือคุณที่คุณเป็นคู่กัน เขาไม่ลืมคุณ เหงาใจเพราะคิดถึงคุณ เพราะยังมีอุปสรรคต้องแก้ไข ไกลกันห่างกัน หลุดลอย เขากลัว กลัวคุณจะหลุดลอยไปจากเขา ไกลกันห่างกัน เขาจะเสียใจมาก ถ้าคุณไปจากเขา แล้วเขาไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาก็จะเสียใจ และเขาเหงาใจ แล้วก็คิดถึงคุณ แล้วก็กลัวคุณหลุดลอยไป เพราะคุณเป็นคนสวยคนหล่อดูดีมีเสน่ห์ มีคนมาชอบมากมาย ในตอนนี้ แล้วเขาก็กลัว แล้วเขาต้องการให้คุณมาเติมเต็มหัวใจเขา หลง เขารัก เขาหลงคุณ มีคุณ ทั้งหลง รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วคุณอยู่ในหัวใจเขา เขาไม่มีใคร แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สมหวัง ปอกลอก มันยังวิตกกังวลวุ่นวาย ยังกลัวว่าคุณยังมีเสน่ห์ มีคนมาชอบมากมาย แล้วก็เจ็บปวดหัวใจ แต่เขาก็ยังมีความหวัง เพราะเขารักคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา แต่เขาจะเสียใจถ้าคุณไปจากเขา แล้วเขาก็หวังว่าฟ้าหลังฝน ตอนนี้มีอุปสรรคเมื่อแก้ไขผ่านพ้นอุปสรรคแล้วชีวิตจะสดใสสวยงาม ได้อยู่ด้วยกัน เป็นคู่กัน มีความสุข ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ